สวัสดีค่ะ ชื่อขวัญจิราสุขใยค่ะ เจ้าที่บันทึกข้อมูลรพสตบางแม่นางค่ะ มีคนไข้อยู่สองคนกำลังรอทำฟันอยู่
สองคนนี้มารักษาฟันก็ปกตินะ
มาทำฟันทั้งคู่ใช่ไหมคะ
ครับ
อ่างั้นเดี๋ยวพาคุณแม่ไปชั่งน้ำหนักแล้วก็วัดความดันนะจ๊ะ
เออพี่ไม่ไม่ไม่ใช่แม่ครับ
อ้าวไม่ใช่แม่แล้วใครล่ะ
เมียเมียฮะ
อ้าวเขาเป็นเมียว่ะเฮ้ยทักผิดซะได้คุณพยาบาล
อ้าว
โอ้โหนี่
เมีย
ทักเป็นแม่ซะด้วยเด้
ครับ
งั้นเดี๋ยวพาเมียไป ชั่งน้ำหนักแล้วก็วัดความดันนะจ๊ะ
ครับครับผม ไป เขาเรียกเราแม่
ตายตายงอน้งอนงอนงอน่เลย
โอ ยไม่ใช่แม นะไม่ใช่แม่
ก็ถูกเรียกว่าแม่นะ
เขาว่าเราแก่ โอ้ยไม่แก่สวยจ้ะสวย
เออเออปลอบหน่อยปลอบหน่อยอุ้ย
ไม่แก่เลยไม่แก่เลยน่ารักจะตายหนูน่ารักคนเดียวน่ารักที่สุดเลยไหนขอหอมที
น่ารักฟุ้งฟริ้ง อ่ะขนาดนั้นนะเอาหน่อยเอาหน่อยเขางอนเขางอน
พี่นี่รักหนูนะอือ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรเฮ้ยเฮ้ยหนักไปแล้ว
พี่น่ารักจังเลย
เฮ้ย ว้ายว้ายว้ายไปใหญ่แล้วว้ายโอ้โหเฮ้ยถึงกับเอ็นตามแกนโลกแล้วเฮ้ยโอ้โหไปเลย
พยาบาลคุณพยาบาลคุณพยาบาล
มีอะไรคะมีอะไรคะ
ก็คุณนั่นแหละไปทักเขาว่าแม่เกิดเรื่องใหญ่แล้ว
ก็แค่ทักว่าแม่หน่อยเดียวไม่เห็นจะเป็นไรเลย
งั้นไปดูเลยไปดูไปดูเลยไปดู
หนักเลยล่ะครับ
ก็แค่ทักว่าเขาว่าแม่อะไรนักหนา
ไปดูเถอะครับ นั่นน่ะ นั่นมันไปขนาดนี้แล้วโอ้โหโอ้โหตาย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 คุณพยาบาลเอ๋ยเผลอไปเรียกเขาว่าแม่คำเดียวเกือบจะได้ลูกเอานะนั่นน่ะโอ้โห
ผู้หญิงอายุสักประมาณห้าสิบหกบอกว่าถ้าไงช่วยพาคุณแม่เนี่ยลงไปชั่งน้ำหนักวัดความดันให้เรียบร้อยก่อนนะคะเขาไม่ใช่แม่ลูกกันเลยเขาเป็นผัวเมียกันหอมกันมากอดกันมาจูบกันเป็นผัวเมียกันไม่ใช่แม่กับลูก
ขอขอบคุณคุณขวัญจิราสุขใหญ่เจ้าหน้าที่บันทึกข้อมูลโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบางแม่นางจังหวัดนนทบุรีเจ้าของเรื่องเมียไม่ใช่แม่